จะเป็นอย่างไรเมื่อมีองค์กรที่สามารถสิงร่างคนอื่นเพื่อรับจ้างฆ่าตามคำสั่งลูกค้าที่ยอมจ่ายเงินเป็นจำนวนเงินมหาศาลเพื่อกำจัดคนที่ไม่ต้องการให้มีชีวิตอยู่ได้ สวัสดีครับเราติดจอคอหนังสปอยหนังจนคุณต้องติดจอ วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Possessor Uncut สิงร่างฆ่า แค่พล็อตเรื่องผมก็อยากจะลงขันกับพวกเพื่อจ้างองค์กรที่ว่าแล้วครับ ก่อนที่เราจะมารับชมกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปก่อนใคร เหล่าคอหนังมาติดจอกันเลยดีกว่า เปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้ากระจก และกำลังจะเสียบแท่งเหล็กอะไรสักอย่างเข้าไปในหัว แล้วก็จับที่เครื่องจูนอะไรสักอย่าง พอปรับไปที่เครื่องก็สามารถจูนอารมณ์ให้ยิ้มหรือว่าร้องไห้ได้ บอกเลยครับวงการละครไทยต้องการเครื่องนี้มาก และเพื่อนก็ตามมาหาผู้หญิงคนนี้แล้วก็บอกว่าได้เวลาทำงานแล้ว ตัดภาพมาในลิฟต์เพื่อนก็บอกว่าแขก VIP จะมาภายใน 20 นาทีดูแลเขาด้วย เราจะรู้ในฉากนี้เลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานบริการ และในระหว่างที่เพื่อนๆในกลุ่มกำลังเริ่มทำงานไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็หยุดชะงักกับอะไรบางอย่าง นั่นก็คือมีดสเต็กที่วางอยู่ในถาดบนโต๊ะนั่นเอง และเธอก็ลูบมีดด้วยความหมายบางอย่าง หลังจากนั้น เธอเดินไปแบบตรงๆเหมือนมีเป้าหมายอะไรสักอย่าง และหยุดที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแขก VIP คนนั้นที่เพื่อนพนักงานพูดถึง และเธอก็แทงเข้าไปที่คอของผู้ชายคนนี้ เลือดพุ่งเลยครับ และคนที่อยู่ในแถวนั้นก็กรี๊ดกราดโวยวายและวิ่งหนีออกจากห้องที่จัดงานด้วยความตกใจ เธอก็ไม่สนใจ แทงเข้าไปต่อที่ลำตัวอย่างไม่หยุดยั้ง กี่ทีไม่รู้แต่ที่แน่ๆผมว่าไม่ต่ำกว่า10ทีแน่นอน อย่างโหดนะครับบอกเลยฉากนี้ แล้วเธอก็เดินไปที่กระเป๋าผ้าของเธอ และหยิบปืนออกมา แล้วพูดว่าดึงฉันออกไป และเธอก็เอาปืนจ่อที่ปากตัวเองเหมือนว่าจะยิงตัวตาย แต่สุดท้ายเธอก็ไม่กล้า พร้อมกับร้องไห้ออกมาและหันปืนออกไปทางอื่น จนตำรวจมาครับผม และเธอก็หันกระบอกปืนไปทางตำรวจ ก่อนที่เธอจะยิงตำรวจ สุดท้ายโดนตำรวจรัวกระสุนยิงไม่ยั้งจนลงไปนอนกับพื้น และภาพก็ตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งโดนถอดออกจากเครื่องอะไรสักอย่าง ใช่แล้วครับ มันคือเครื่องที่เอาไว้ใช้บังคับร่างคนอื่นจากระยะไกล แต่ว่าดูจากสภาพของผู้หญิงคนนี้ การดึงสัญญาณออกจากร่างเดิมจะทรมานมากพอสมควรเลยนะครับ และทีมงานก็แจ้งข้อมูลว่าสมองของ host ได้ตายอย่างสมบูรณ์แล้ว และลิงก์ของเราก็ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว host คือคนที่ถูกสิงร่างนะครับ หรือก็หมายถึงผู้หญิงที่ถูกตำรวจยิงเมื่อกี้นั่นเอง และผู้หญิงที่ออกมาจากเครื่องก็ชื่อว่าแทสตี้ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่อง ผมจะเรียกว่านางเอกละกัน แต่สภาพนี้ไม่เหมาะกับคำว่านางเอกเลยครับ หลังจากถอดออกจากเครื่องเรียบร้อยแล้ว เหมือนว่านางเอกกำลังทดสอบความทรงจำกันอยู่นะครับ ว่าความทรงจำของ host เก่าหลงติดมาหรือเปล่า และนางเอกก็ทดสอบกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นทั้งหัวหน้าที่คอยจ่ายงานให้ และเหมือนว่าจะเป็นจิตแพทย์ด้วยนะครับ ผมขอเรียกว่าไอ้หมอแล้วกัน และไอ้หมอก็บอกว่าผลออกมาปกติทั้งหมดเลย ลูกค้าคนต่อไปใกล้เซ็นสัญญาแล้ว จะเป็นงานที่ใหญ่มาก และจ่ายเงินมาหนักมากเลย และไอ้หมอก็สังเกตอาการผิดปกติของนางเอกได้ ก็เลยถามไปว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และนางเอกก็บอกว่าฉันว่าจะขอพักสักหน่อยฉันบอกกับไมเคิลว่าฉันจะหาเวลาพักบ้าง ไมเคิลคือสามีของนางเอกนะครับและสภาพร่างกายของนางเอกเหมือนจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วแล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงของไอการใช้เครื่องสิงร่างมานานหลายปีและนางเอกก็เดินทางกลับมาที่บ้านซึ่งเปิดประตูบ้านมาก็มีไมเคิลแล้วก็ลูกชายมายืนรับหน้าบ้านผมจะเรียกไมเคิลว่าผัวนางเอกนะครับแล้วก็เรียกลูกชายของนางเอกว่าบักหำหน่อยหลังจากที่พ่อแม่ลูกทานข้าวกันพอพูดคุยกันเสร็จแล้วนางเอกกับบักหำหน่อยก็ดูทีวีกันและทีวีก็นำเสนอข่าวที่นางเอกลงมือไปพอดีเลยและดูเหมือนว่านางเอกจะทำหน้าเครียดอยู่บ้างนะครับและหลังจากที่พ่อแม่ลูกจัดปาร์ตี้กับเพื่อนบ้านเสร็จนางเอกกับผัวนางเอกก็โซเดมาคอมกันแต่นางเอกหน้าเหมือนว่าจะไม่อินนะครับเพราะว่าคิดถึงฉากที่เอามีดแทงเหยื่อในงานล่าสุดไปเซ็งแทนเลยครับฉากนี้เมื่อเสร็จกิจนางเอกก็ลงมาโทรหาไอ้หมอแล้วก็บอกไอ้หมอว่าตอนนี้ฉันพร้อมรับงานต่อแล้วนะโทรกลับหาฉันด้วยและผัวนางเอกก็เดินตามลงมาแล้วก็ถามว่าคุณคุยกับใครเหรอนางเอกก็บอกว่าคุยกับที่ทำงานน่ะอาจจะต้องบินกลับไปทำงานอีกแล้วผมอยากให้คุณย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันผมเกลียดที่เป็นแบบนี้โซเดมาคอมกันรอบเดียวแล้วคุณก็กลับไปทำงานต่อผมเซ็งมากๆเลยอันนี้ผมเติมเองนะครับตัดภาพมาที่ทำงานของนางเอกไอ้หมอก็ถามนางเอกว่าทำไมถึงแทงเหยื่อคนที่แล้วทั้งๆที่กูให้ปืนไปนางเอกก็แหลว่าอาจจะเป็นนิสัยของเจ้าของร่างเดิมไอ้หมอก็จับผิดได้แล้วก็ถามว่าแกต้องการแทงมันใช่ไหมทีนี้หมอก็มองตานางเอกแล้วก็จับผิดได้ว่ามันเป็นความต้องการของนางเอกเองและภาพก็ตัดมาที่การรายงานภารกิจต่อไปเหยื่อคนต่อไปคือคอลินเท็ดผมจะเรียกว่าเท็ดดี้แล้วกันชื่อเหมือนหมีเลยไอ้เท็ดดี้เนี่ยพ่อตายแม่แต่งงานใหม่ไม่มีพี่น้องหรือก็คือตัวคนเดียวนั่นแหละแม่งโคตรน่าสงสารเลยขายโคเคนอยู่3ปีแล้วก็ตกหลุมรักเอวาพาสผมจะเรียกว่าเอวาเลยแล้วกันง่ายดีและเอวาก็เป็นลูกสาวของจอห์นพาสบริษัทที่ทำธุรกิจเหมืองข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาที่ชื่อว่าซูทรูและลูกค้าที่เซ็นสัญญาก็คือลีดซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของจอห์นพาสนั่นเองและไอหมอก็สั่งให้นางเอกเนี่ยฆ่าไอจอห์นที่เป็นพ่อของเอวาฆ่าเอวาแล้วฆ่าตัวตายทีนี้ลีดที่เป็นลูกค้าขององค์กรเราก็จะขึ้นเป็น CEO ของซูทรูโดยอัตโนมัติแม่งเอ้ยนึกว่าละครไทยดีไม่วางยาหม่อมแม่แต่ถ้ามาที่องค์กรนางเอกสามารถจับเท็ดดี้มาแล้วก็เตรียมการสิงร่างได้ฉากนี้เราจะรู้เลยนะครับว่าขั้นตอนการสิงร่างมันเป็นยังไงวิธีการของการสิงร่างก็คือฝังรากเทียมอะไรสักอย่างเข้าไปในสมองของเหยื่อหลังจาก5วันรากเทียมจะเสื่อมให้ test ระบบทุกวันหลังจากตื่นนอนและนางเอกก็ขึ้นเตียงรอ sync ข้อมูลกับรากเทียมที่ฝังเข้าไปในสมองของเท็ดดี้และเข้าสู่ขั้นตอนการ sync ข้อมูลและการเชื่อมต่อข้อมูลก็สำเร็จและภาพก็ตัดมาที่นางเอกอยู่ในร่างของเท็ดดี้ที่มีเอวานอนอยู่ข้างๆและนางเอกก็ไปเช็คร่างกายในห้องน้ำมีการลูบซิกแพคและยังมีการเช็คหำตัวเองด้วยนะครับฉากนี้แอบฮาและเอวาก็ตื่นขึ้นมาทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันและเอวาก็ถามว่าทำไมวันนี้คุณทำตัวแปลกๆแต่ว่าไอ้นางเอกก็ยังเนียนอยู่นะครับก็เลยรอดตัวไป และภาพก็ตัดมาที่ที่พระเอกทำงานนะครับที่เป็นบริษัทซูทูแต่ว่าก่อนเริ่มงานมีเพื่อนมาชวนคุยแต่ว่านางเอกไม่โป๊ะแตกครับเนียนๆไปได้และงานของเท็ดดี้ก็คือพนักงานระดับล่างนั่นเองไม่ใช่ผู้บริหารอะไรเลยทั้งๆที่เป็นแฟนของลูก CEO และเนื้องานก็คือการใช้กล้อง VR เพื่อสืบข้อมูลผ่านเว็บแคมและเนื้องานของนางเอกวันนี้ก็คือให้สืบข้อมูลจากบ้านต่างๆว่าใช้ผ้าม่านรูปแบบใดบ้างแต่ในระหว่างที่นางเอกทำงานก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้นางเอกทำงานต่อไปไม่ไหวเพราะว่าปัญหาในการเชื่อมต่อร่างของไอเท็ดดี้นั่นเองก็ไม่แปลกเลยครับใช้ VR จากร่างที่ตัวเองสิงอยู่คงแปลกน่าดูนะครับอารมณ์น่าจะคล้ายๆกับว่าฝันว่ากำลังฝันอยู่นะครับไม่รู้คุณผู้ชมเคยเป็นไหมอย่างงงแล้วก็เหมือนว่าไอเท็ดดี้เจ้าของร่างพยายามต่อต้านนางเอกด้วยนะครับในจังหวะนี้และนางเอกก็ไปหาที่แล้วก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วก็เช็คการเชื่อมต่อกับไอหมอแล้วก็กลับเข้าไปทำงานต่อแบบเนียนๆกลับมาที่บ้านเอวาก็จัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆและนางเอกก็หนีเข้ามาในห้องน้ำแต่ว่าเพื่อนของเอวาที่เป็นผู้หญิงคนนี้เปิดประตูเข้าห้องน้ำมาเฉยเลยฉากนี้เราจะรู้ได้ว่าไอเท็ดดี้กับเพื่อนผู้หญิงนางเอกคนเนี้ยเคยโซเดมาคอมกันพอปาร์ตี้เสร็จนางเอกกับเอวาก็โซเดมาคอมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางเอกในร่างเท็ดดี้ที่เป็นผู้ชายไปโซเดมาคอมกับผู้หญิงมันไม่แปลกๆไปหน่อยหรอครับมันก็แปลกแหละแต่ภาพมาที่ตอนเช้านางเอกก็ test ระบบการเชื่อมต่อกับไอ้หมอแล้วก็คุยกันว่าเราจะลงมือในปาร์ตี้คืนนี้ที่จัดขึ้นในบ้านของไอ้จอนและภาพก็เลื่อนมาที่งานเลี้ยงในยามค่ำคืนจอห์นพาสผู้เป็นพ่อของเอวาและเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ก็กล่าวเปิดงานเลี้ยงอย่างหรูหราและพอเริ่มงานเลี้ยงไปแล้วเอวาก็พานางเอกออกไปทักทายกับเพื่อนๆแต่ถูกพ่อที่เป็นเป้าหมายของนางเอกพูดจาดูถูกเหยียดหยามเท็ดดี้ต่อหน้าเพื่อนๆของเขาว่าผมหางานให้เท็ดดี้ทำและหวังว่างานจะไม่เกินทักษะของเขาจนเกินไปพยายามชูหัวให้พ้นน้ำนะเท็ดดี้แม่งอย่างกวนตีนเลยครับและนางเอกก็หลบไปอยู่คนเดียวแล้วก็คุยกับไอ้หมอในร่างว่าฉันประจำที่แล้วไอ้หมอก็บอกกับนางเอกว่าอยากให้ทะเลาะกับไอ้จอนและเอวาและพาตัวเองออกมาข้างนอกสาธารณะคนเดียวและกลับเข้าไปฆ่าไอ้จอนปิดจ็อบและภารกิจก็เริ่มขึ้นนางเอกเดินเข้าไปหาไอ้จอนที่เป็นเป้าหมายแล้วก็หาเรื่องทะเลาะสุดท้ายได้เรื่องสมใจต่อยกับเพื่อนไอ้จอนแล้วก็ถูกยามหิ้วออกมานอกบ้านและนางเอกก็เตรียมตัวเริ่มแผนการเมื่อจบงานเลี้ยงไอ้จอนกับเอวาก็นั่งดื่มกัน2คนและเอวาก็ขอตัวไปนอนก่อนนางเอกก็หยิบไม้อะไรสักอย่างและเดินเข้ามานั่งข้างๆไอ้จอนและไอ้จอนก็ถามว่ามึงมาทำอะไรที่นี่นางเอกก็วางปืนลงบนโต๊ะเลยครับจอนก็ถามว่านี่อะไร ปลาทูแม่กองมั้งไอ้บ้าเอ้ย ไอ้จอนก็พูดต่อไปว่าออกไปซะก่อนที่กูจะเรียกตำรวจมานางเอกก็ถามว่า ทำไมไม่ฆ่าผมล่ะ ไอ้จอนก็บอกว่ากูเมาแล้วจะไปนอนแล้วแม่งไม่เนียนเลยนะจังหวะที่ไอ้จอนจะลุกขึ้นไปนอนก็ถอยกลับมาจะคว้าปืนแต่นางเอกก็ปลีกตัวออกมาแล้วเอาไม้ที่ซ่อนไว้หวดไปไม่ยั้งเข้าที่หัวไอ้จอนและแทงเข้าไปที่หน้าของไอ้จอนด้วยอย่างโหดเลยครับฉากนี้เอวาได้ยินเสียงโวยวายเลยออกมาสุดท้ายโดนนางเอกยิงแต่ดูเหมือนว่าจะโดนไม่กี่นัดนะครับนางเอกกลัวไม่ตายเลยตามไปยิงซ้ำผมนี่เป็นเอวาคงงงว่ากูผิดอะไรวะเนี่ยสุดท้ายนางเอกกำลังจะเอาปืนจ่อปากตัวเองฆ่าตัวตาย แต่ทันใดนั้นดูเหมือนว่าเท็ดดี้ที่เป็นเจ้าของร่างจะต่อต้านนะครับจนทำให้นางเอกไม่สามารถฆ่าตัวตายได้และร่างต้นของนางเอกก็เกิดอาการช็อกและไอ้หมอก็คุยกับทีมงานว่าตอนนี้อาการนางเอกสาหัสมากไม่รู้ว่านางเอกจะคุมร่างไอ้เท็ดดี้ได้หรือเปล่าซะด้วยซ้ำตัดภาพมาที่ร่างของเท็ดดี้ที่ได้ร่างคืนมาแล้วหนีมากบดานที่บ้านของเพื่อนเอวาที่เป็นผู้หญิงที่เคยโซเดมาคอมกันและระหว่างที่เพื่อนเอวาไปอาบน้ำนางเอกก็กลับมาคุมร่างเท็ดดี้ได้อีกครั้งครับแล้วปืนจ่อไปที่เพื่อนของเอวาตอนที่เพื่อนเอวาอาบน้ำแล้วก็เซอร์ไพรส์ครับผมข่าวออกว่าไอ้จอนยังไม่ตายแต่ว่าเอวาไม่รอดนะครับและตัดภาพมาที่นางเอกนอนอยู่บนเตียงในบ้านเพื่อนของเอวาและแล้วไอ้เท็ดดี้ก็กลับมาคุมร่างได้อีกครั้งตื่นมาไอ้เท็ดดี้ช็อกเลยครับผมเพราะว่าระลึกได้ว่าตอนนางเอกคุมร่างนางเอกฆ่าเพื่อนเอวาในห้องน้ำไปด้วยและมันก็รับรู้ถึงความทรงจำนางเอกได้ด้วยนะครับแล้วก็ตามไปที่บ้านของไอ้ไมเคิลที่เป็นผัวของนางเอกนั่นเองก่อนที่จะถึงบ้านนางเอกก็เจอบักคำน้อยก่อนแต่ว่าไมเคิลผัวของนางเอกเรียกเข้าบ้านไปก่อนเท็ดดี้รอจนถึงเย็นและไปเคาะประตูผัวนางเอกก็มาเปิดประตูนะครับแต่ว่าเท็ดดี้ก็ถามหานางเอกว่าแทสดี้ที่เป็นนางเอกอะอยู่ที่ไหนเหมือนผัวนางเอกจะไม่ต้อนรับนะครับแต่ว่าไอ้เท็ดดี้ก็พังประตูเข้าไปแล้วก็ปืนจ่อหัวแล้วก็ถามว่านางเอกอยู่ที่ไหนระหว่างที่เอาปืนจ่อหัวนางเอกก็มาหาเท็ดดี้ในสมองแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ในสมองสักพักครับสุดท้ายเท็ดดี้ก็คลั่งจะยิงผัวนางเอกทิ้งแต่ว่าโดนผัวนางเอกผลักออกไปแต่ว่าเท็ดดี้คว้าอีโต้ได้มาฟันผัวนางเอกฟันแบบไม่ยั้งจนตายเลยครับสุดท้ายไมเคิลที่เป็นผัวนางเอกก็ตายเพราะว่ามีดอีโต้ที่วางอยู่บนโต๊ะและทันใดนั้นนางเอกก็ดึงสติกลับมาได้แล้วก็บอกไอ้หมอว่าดึงฉันกลับทีแล้วก็เอาปืนจ่อปากสุดท้ายปักคำหน่อยเอามีดมาแทงที่คอของนางเอกและทันใดนั้นนางเอกก็หันไปยิงเข้าเป้าด้วยครับยิงเข้าลูกตัวเองอย่างแม่นพอรู้สึกว่าตัวเองยิงลูกตัวเองก็ช็อกอยู่สักแป๊บแทนที่จะหยุดแล้ววิ่งไปหาลูกแม่งรัวกระสุนใส่ลูกตัวเองเฉยเลยครับผมนี่อย่างงงมึงเป็นแม่จริงมะเนี่ยสุดท้ายตายห่ากันหมดครับทั้งไมเคิลทั้งลูกของไอ้นางเอกแล้วก็ไอ้เท็ดดี้ที่เป็นร่างที่นางเอกสิงอยู่และภาพก็ตัดมาที่นางเอกกลับมาที่ร่างเดิมออกจากเครื่องสิงร่างแล้วแล้วก็นั่งทดสอบความทรงจำกับไอ้หมอ และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังของเราดีใจมากๆนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและคุณผู้ชมคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็สามารถพิมพ์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับในส่วนตัวของผมนั้นผมคิดว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แปลกมากๆเลยครับและทุกนาทีที่ต้องดูก็ต้องลุ้นอยู่ตลอดเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปและสำหรับวันนี้เราติดจอคอหนังสปอยหนังจนคุณต้องติดจอขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ